สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพริกนะคะ พริกนะคะไม่ได้ทำให้อาหารมีรสเผ็ดอย่างเดียวค่ะ พริกยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะ พริกอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุต่างๆมากมายนะคะ เช่นวิตามิน เอ วิตามิน บี หก วิตามิน ซี แมกนีเซียม โพแทสเซียม มีธาตุเหล็ก และใยอาหารค่ะ พริก หนึ่งร้อย กรัมนะคะ มีวิตามินซีสูง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มิลลิกรัมเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าพริกเป็นแหล่งวิตามินชั้นดีเลยนะคะ พริกมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยชะลอริ้วรอยก่อนวัยนะคะ พริกช่วยกระตุ้นให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาค่ะ ช่วยให้อารมณ์ดีสดชื่นผ่อนคลายนะคะ สังเกตนะคะ เวลาทานส้มส้มตำนะคะ จะทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ หายเหนื่อยนะคะ พริกมีวิตามินซีค่ะ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในร่างกายนะคะ พริกอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามินซี มีเบต้าแคโรทีนค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีสรรพคุณในการบำรุงและป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตาค่ะ พริกช่วยลดสารที่มากีดขวางระบบทางเดินหายใจนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเป็นไข้หวัดค่ะ พริกช่วยรักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิดได้นะคะ พริกช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ พริกช่วยให้หายใจสะดวกขึ้นนะคะ เมื่อเรากินพริกนะคะ จะมีน้ำมูกน้ำตาไหลออกมา นั้นเป็นเพราะว่ารสเผ็ดค่ะ สารของพริกนะคะ จะช่วย ลดปริมาณน้ำมูก และสิ่งกีดขวางในทางเดินระบบหายใจ ทำให้จมูกโล่งลดอาการคัดจมูก ทำให้หายใจสะดวกขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ รู้ประโยชน์ดีๆของพริกแล้วนะคะ อย่าลืมทานพริกกันนะคะ ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่พริกน้อยนะคะ ชอบเผ็ดเยอะก็ใส่พริกเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ